ผลงานพี่น้องรวมกัน อีปูนี่พอแจ่วเลยโอ้ปลาเดี๋ยวค่อยมารวมหมู่เนาะ ปลาบ่เห็นพี่น้องเห็นแต่สัตว์ประหลาดเบิ่งไหม ตัวเบ้อเร่อเลย เป็นควายจ้าพี่น้องอย่าถิ่มโทรศัพท์เด้อ
เขตหลวงด้วย
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดียามเช้า
สวัสดีจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องไปยามตุ่งนาโคกจ้ะ เมื่อคืนในฝนแห้งอยู่ น่าจะมีน้ำ แต่ว่าก่อนไปเห็นกระปูมันอยู่ในทางก็เลยเก็บเอาเผื่อได้ตื่มกันพอได้ไปป่นไปเจียว เดี๋ยวไปรุ่นกันเมื่อคืนในฝนแห้งอยู่ได้เนาะ
นี่มีน้ำอยู่
ในทางมีน้ำอยู่แต่ก็บ่ถึงกับ
ลาย
มากมายแต่ก็น่าจะพอมี อ่ะ ไปเฮาไปรุ่นปลาลีปลาตุ่งเฮา
เจออะไรอีกในทาง
เจออย่างก็เก็บบ่ละ
อะไรออกมาเงี้ย
ย่างมานำทางเพิ่งคือเฮ็ดปวกตาบ แม่นอยู่บ่ อึบชุบโอ้ยแม่น มันถือฝนตาบออกด้วยนี่บ่เก็น แม่นอีหลี ตื่มกันไป ได้ปูหนึ่งตัวสิบ่กินบ่
นี่ไปก่อนบ้าง
ไปซะเลย บ่นี่เดี๋ยวบ่ออกบ่ออกตัวเดียวนี่บ่
ดอกเบี้ยนี่บอก
ย่างมาในทางกระเบิ่งอยู่ในดอน น้ำเมื่อกี้นี่เผื่อเฮ็ดออกกระบ่เห็น
ไม่ดีออกกัน
นี่บ่องนี่เคยออกคู่ปีนี่
ออกสิบ่
เฮ็ดตาบ ขี้เหงื่อบ่
ที่อาหารเลย
บ่เห็นเนาะตอนนี้
ยังเห็นยังบ่เห็น
มาเบิ่งตรงเขาดู มีอะไรบ้างโอ้ยขี้เหงื่อหลายขนาดบอกกินเอ้ยทีแน่ๆค่ะ ส่งแทบแตกไม่อย่างเด้อ ขี้เหงื่อ น้ำ เอาตะกร้าไปเลย ตักขี้เหงื่อตักอย่างออกนี่ละ น้ำก็บ่ถึงกับหลายเนาะ
ยังหัวเท่าได้หนินาเนี่ย
บ่เอาถังไปนำจักก็มีปลา ตอนปลาเอาโลด ลงให้พอได้มุกได้กินอยู่บ่
เท่า
ยามนี่เทาอยากมีแล้วเนาะ
มีเหรอ
มีเทาแล้วก็ไหลมากะ อัดแน่นอยู่นี่แหละบัดนี้ ลองยกมึงดูมีปลาอยู่บ่ มันมีแต่ขี้เหงื่อ หรือว่ายกบ่ได้ฮึเป็นแต่นักแท้ น้ำก็บ่พอแบบ หลายปีนี่ค่ะปีที่แล้ว มันตกแห้งๆเลย ปีนี้ลิ้นมัดมือมัดเวนอยู่เป็นอาทิตย์เลยนี่หักบ่แห้ง
ขี้เหงื่อ
มีแต่ขี้เหงื่อบ่ อ่ะโอ้ไปเคลียร์ขี้เหงื่อนะบ่เคนซอยบ่เคนกับพี่น้อง ถ้ามีปลาจังถ่ายให้เบิ่งถ้าบ่มีก็แล้วไป เลาะหา ของในดอนในนานี่เผื่อมีเมนู ปลาบ่เห็นพี่น้องเห็นแต่สัตว์ประหลาดเบิ่งไหม ตัวเบลเลอร์เลย เป็นควายจ้าพี่น้องอย่าถิ่มโทรศัพท์เด้อ
เขตเหลืองด้วย
อุ้ย ตัวใหญ่แท้ว้ายกำลังจะมาขนพองขนพองพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นบ่
นี่ ฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนพี่น้อง <coughs> มีแต่ขี้เหงื่อ <coughs> ปลาน้อยก็มีอยู่ของน้อยแหงนะบอกเห็นเนาะ
มันสิลงน้ำแล้ว
เออเดี๋ยวมันก็อยู่ในนี่แหละ
ไปเลย
มันบ่ไปใส่ดอก
เงียบ
เอาค่อยตักทิม มาซอยกันเคลียร์ขี้เหงื่อก่อนจ้ะ บอกเคนยกท้ายออกเลยคีบออกแบบนั้น มันมีปูจ้ะ ว่าสิเทผัดคือเห็นปู ไม่ได้หยังก็เอาปูไปเจียวนี่ละ ปติกเป็นไล่ เศษใบไม้มาอีกนะ แต่แล้วก็มีสัตว์ประหลาด อีปิงตัวเบลออยู่ในนี้ แต่เคลียร์ ท้ายตรงก่อนได้ยังเพิ่มแน่
ที่สอง ได้ปูกับ ปลากระเยง ปลากระเยง ตัวอ้วนอ้วน
ปลากระเยงบะ
ปลากระเยง
เออจักรนาลี่เขาหลายๆ ถ้าแดดดีมาซิดเนาะ เออตัวบักใหญ่เลยแนมเห็น
ท้องปูอยู่
รอดตะกร้าอยู่ได้ปูจักโตค่ะ
ปูได้ สอง
ได้เพิ่มเมื่อกี้เนี่ยนะ
ได้เพิ่ม
สองตัวหนึ่งบะ
สองตัวเห็นสองตัว
ที่สติ๊กเห็นสองสามตัว
ไม่ได้ขึ้นไปแล้ว
เออ ปลากระเยง
ปลาดุกก็มา
ลูกน้อยค่ะบะเออ
ตัวปลากระเยงก็ได้
พอดีซิดเลยได้อค่ะเนาะ นี่ได้ปูเพิ่ม จักโตรวม
โอ้หลายอยู่ได้
พอเจียวอยู่เนาะ
พอเลยเด้
ดี มาเลยต้องได้เมนูนะ
ปลาก็อีก
ป่นอีกกระปูขับรถมาก็เจอเรื่อยๆจ้ะเมื่อกี้นี่ก็ได้ตัวนึง ดี ตื่มกัน ไต่ขึ้นมาในถนน
เลยนะ
สิได้เจออีกอยู่ดอก ระหว่างเผื่อถึงบ้านนี้ฮะ เข้าไปเลยบ่าวเคน โอ้ย มีปลาอยู่ตัวน่ะ เข้าทางนี้แหละ น้ำก็ยังบ่หลายคือกันอันนี้ก็ ไหน มีปลาอะไรมั่ง หลบไปบ่าวเคน หลบไป บ่าวเคนเข้าไปข้างในเลย เด้ โอ้ ปลาลงอยู่ตรงนี้ สาวติ๊กแหละเอามากองๆ ไว้แบบนี้ บ่อยากให้มัน ปลามันดิ้นไปท้ายโต่ง เดี๋ยวมันตาย ก็เลยเอานี่กั้นไว้ โอ้ อีกกะปูกินมันเนาะ โอ้ย บ่าวเคนมาเรื่อยๆ เด้ กะปูก็เก็บเลย
ปูก่อน
กะปูก่อน มันสิไต่หนี ฝุ่น เต็มอยู่ฝุ่น ปีกายนี่เนาะ อีกะปูในโต่งหั้นนะ ปูน้อยหั้นนะ ตาย เกาะจนว่า น้องจนขนลุกนำปีกายนี่ ปีนี้ยังบ่เห็นโมเมนต์นั้นเลย น้อยแฮงก็โยนมันคืน ต้องเอามัน
หอย
หอยอันนี้ หอยก็เอาบ่าวเคน เก็บเอาโลด บ่กินก็เอาไปอันนี้ ตำให้เป็ด เก็บปลาเลยบัดนี้ เราค่อยเคลียร์ขี้เหงื่อ โอ้ ปลาค่อมันไปห้อยไทยตรง เพิ่นบอกว่ามันลืมไป ปลาเข็งรุ่นนี้เลยเนาะ
ปลาหมอน้อย
พอดีหมกเลยนะ เหมือนน้ำเพิ่งมาถึงเลยดิ
น้ำเพิ่งอะไร
เห็นปะ มันเป็นน้ำขุ่นๆ เนี่ย มันเป็นสองสี อันนี้จะเป็นใส อันนั้นน่ะขุ่น
ได้ครับ
เอาใส่ถังเลยก็ได้ ขี้เหงื่อเอาไปให้เป็ดก่อนดีกว่า รู้สึกว่าเหมือนจะมีพวกกุ้งพวกปลาอีก ถ้าแดดทะเลจะหน่อยเนี่ยปลาลงนั่นอยู่เนาะ
ลง ลง
คุณไปเอาปลาค่อตัวคุณหน่อย มีจักตัว ตัวเดียวบ่ เอ็ดครับปีนี้ยังบ่มีโมเมนต์น้ำหลายเลย อันนี้มันมีปลาน้อยอยู่เนาะไปให้เป็ดเนาะบอกเคนเนาะ
ปลาเป็ด
สติ๊กเอาถุงมาอยู่เดี๋ยวเอาใส่ถุงก็ได้ เออ นะ เอา นั่นๆๆบอกเคนเข่งลงใหม่
มาลงมาใหม่ปลากำลังลง
เคลียร์ขี้เหงื่อก่อนเนาะ ผลงานพี่น้องรวมกัน อีปูนี่พอแจ่วเลยโอ้ปลาเดี๋ยวค่อยมารวมหมู่เนาะ
ค่อยมาลงมา
ก่อนที่ปูจะกินมัน ตัวม่วงแป๊ดเลยปูกะ ปลา โอ้ได้มกนึงอยู่เด้อ
ได้อยู่
แล้วก็อันนี้ค่ะมันเป็น
อาหารเป็ด
อาหารเป็ด ถ้าแดดจักหน่อยนี่ปลาลงอยู่จำมือนี้เบิ่งนู้ แต่มันจะมีไหมโมเมนต์แบบแดดอยู่ มืดอยู่ ทางใดก็ได้ บอกให้ตกหามาแบบโอ้ยน้ำไหลหลากแบบ เอาปลาลงตุ่งคักๆกะ
ยังบ่มา
เออพอแต่ลิ้นมีมาเศร้านี่แหละมันแห้งนานแน่ มันจึงได้มายามตุ่งนี่ค่ะ ปลากระเยงกินอย่างท้องบักใหญ่นี่บ่แม่นแม่ไข่ได้เจ้าเพิ่นกินหยัง
และ
<laughs> ได้มุกอยู่นะว่าไป เด็กปูก็ได้แจ่วอยู่ สติ๊กสิเอาปูไปเอ็ดเมนูแจ่วแบบนี้ ปูที่เราได้มา สติ๊กเอามาคั่วเอาจ้ะ ปรุงเครื่องเลยเด้อนี่ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยตอนตำแจ่วเราก็แค่ชิมว่าเค็มพอหรือยัง ถ้าบ่พอเราจังเพิ่มถ้าพอก็เอาเลย สติ๊กสิตำแจ่วตำป่นแต่สิบ่ได้ ตำให้เบิ่งแล้วก็กินสู่เบิ่งเด้อจ้ะ
เสียเวลา
ได้แหละ เมนูเช้าเฮาโอ้ยยังบ่หิวข้าวยังเช้าอยู่เลยแค่เตรียมเมนูไว้เผื่อได้กินกับพุ่นแหละ9 โมง 10 โมงสายๆเนาะบอกเคนเนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเลยเด้อจ้ะปลาสติ๊กแช่ตู้ไว้เผื่อว่ามันมีแดดมันลงเพิ่มค่อยเอามามุกสำคัญหัน
บ่พอหมอจักหน่อย
มันบ่พอ
เห็นปลากำลังเริ่มลงอยู่
แม่นถ้ามันลงหลายก็สิถ่ายให้เบิ่งถ้ามันบ่ได้ลงหลายก็อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ก็สิเอามาเพิ่มมาตื่มเพื่อทำเมนูมกเนาะบอกเคนเนาะ ลาพี่น้องเลยเนาะบอกเคนเนาะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า